สิงสาลาตายเป็นเรื่องของฆาตกรรมต่อเนื่องเจ็ดศพ ทุกศพอ่ะจะมีลักษณะเดียวกันก็คือถูกเย็บปากแล้วก็เย็บตาแล้วก็ไปแขวนไว้บนต้นไม้ ก็เลยต้องเกิดการสืบสวนเพื่อสืบหาว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงหรือใครเป็นคนฆ่า ในขณะเดียวกันเส้นที่สนุกขนานไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวพระเอกกับนายเอกที่คนหนึ่งก็เป็นตำรวจ ที่มีหน้าที่ในการต้องมาสืบคดีเรื่องนี้กับอีกคนหนึ่งซึ่งคุณสมบัติพิเศษของเขาคือการเห็นผี
แล้วมันก็มีกิมมิคหนึ่งที่แบบมันน่าสนใจก็คือว่าตัวของธูปเนี่ยเขาอยู่ใกล้กับสารวัตรสิงห์เนี่ยมันจะทำให้เขาเนี่ยไม่เห็นผี สิ่งชั่วร้ายวิญญงวิญญาณก็จะหายไปมันเลยรู้สึกว่าอบอุ่นเป็นโรแมนติกท่ามกลางความมืดมิด
ปกติแล้วเวลาจะเลือกเรื่องมาทำซีรีส์อะค่ะก็มักจะได้รับการแนะนำมาจากผู้คนต่างๆอาจจะเป็นน้องๆอยู่ในวงการนักเขียนบ้างหรือว่าแม้แต่แฟนคลับที่ อยากเห็น นักแสดงของเราเล่นเป็นตัวนี้ตัวนั้นเรื่องนี้เรื่องนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แนะนำกันมาเยอะแยะเลยก็ได้มาอ่านเรื่องนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันสนุกมันตื่นเต้นนี่ความจริงเราไม่เคยคิดว่าจะทำ แนวนี้มาก่อนแต่อ่านแล้วก็ก็สนุกมากแล้วก็รู้สึกว่าเออก็นึกแล้วก็เห็นภาพสามารถจะออกมาเป็นซีรีส์ที่แบบที่สนุกตื่นเต้นเรื่องหนึ่งได้
มันคือซีรีส์แบบฆาตกรรมสืบสวนสอบสวนที่มันดูเป็นผู้ชายมากๆมันมีความซับซ้อนในเส้นเรื่องแต่ว่าใน part ของความเป็นซีรีส์วายที่เราจะต้องแบบว่าเดินคู่ขนานกันไปกับเรื่องราวของการสืบสวนสอบสวนตรงนี้ที่ว่ามันก็สามารถสร้างให้เกิดเส้น โรแมนติกได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วแบบ ถ้าจะเล่นให้จบคือตะกุยหนีออกไป แล้วคล้ายๆมันมาเริ่มมาลุมอ่ะทนไม่ไหวอ่ะอ้าแล้วอ้าออกไป
คือจะหนีทางเดิม
ครับ
And action.
คือสิ่งที่พี่ต้องการคือความ ความ real อ่ะคืองานของ Change อ่ะจะค่อนข้างมีความ real อยู่อยู่ในในในตัวงานค่อนข้างสูงมากอันเนี้ยพี่ว่าพี่เตอร์เขาเขาทำถึงอยู่แล้วอ่ะคือพี่ว่าการทำซีรีส์เรื่องหนึ่ง Production Design สำคัญ มันหมายถึงโลกของซีรีส์เรื่องนั้นที่เราจะต้องทำให้คนดูเชื่อให้ได้ในตัวนิยายก็จะมีการแบบเขียนถึงสถานที่เกิดเหตุว่าอะไรเป็นอะไรอะไรเงี้ยแต่ใน part ที่เป็นแบบซีรีส์มันจะต้องถูกขยายความแล้วก็ up level ขึ้นไปเพื่อความสมจริงหรือเรื่องความสวยงามหรือความสะดวกในการถ่ายทำหรือ Production Design ที่มันจะทำให้มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยซีนนี้แม่งคือซีนสำคัญและมันว้าวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกว่าแบบ ฝากความหวังไว้ที่แกเลยครับ นอกจากมีหลายๆคนที่พูดว่าเฮ้ยเรื่องนี้สนุกนะแล้วมันก็มีอีกเสียงหนึ่งที่มาจากแฟนคลับเนี่ยครับแล้วก็บอกว่า มันใช่มากมันใช่ภูกับพาเวลมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แบบแท็กรูปแบบ หน้าปกนิยายมา ซึ่งมันดูแล้วมันก็รู้สึกว่าเขาก็ใช่จริงๆเหมือนพรหมลิขิตเนอะแล้วมันก็เหมาะกับเขามากๆแล้วมันก็ทำให้ภูกับพาเวลได้ develop แล้วก็เปลี่ยนสไตล์การเล่น
ตัวภูเองเขาเคยอยู่วัดมารายละเอียดแค่นี้ก็ก็ทำให้แบบทางทีมงานก็ส่งเขาไปอยู่กับพระที่วัดไปลองแบบสะพายย่ามเดินบิณฑบาตด้วยอะไรต่างๆหรือตรงตัวของพาเวลเองก็ต้องไปเรียนรู้งาน
อืม
กับทางแบบตำรวจจริงๆเราก็ไปพบว่ามันมีอะไรหลายเรื่องมากหลายอย่างมากเนอะที่เราไม่เคยรู้มาก่อนกองตำรวจที่เขาทำหน้าที่สืบสวนหรือทำหน้าที่สอบสวนมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงตัวละครอื่นๆ ที่มีทั้งแบบนิติเวชเอ่ยอะไรเอ่ยก็ทุกคนก็ต้องลงแบบฝึกจริงไปแบบดูงานจริงไปเวิร์กช็อปกันอย่างแบบหนักแน่นมากๆค่ะ ยังมีตัวละครอื่นๆอีกหลายๆตัวที่แวดล้อมกันอันนึงที่ต้องพูดถึงก่อนเลยคือตัวคิง
ไอ้ข้อมูลที่พวกมึงได้มาเนี่ย เชื่อถือได้ใช่ไหม
เขาคือแฟนเก่า ของสารวัตรสิงหา ซึ่งคนนี้ค่ะเราตั้งใจที่จะหาคนใหม่เข้ามาร่วมทีมก็เลยเราก็ใช้เวลาอยู่ประมาณนึงแหละในการแบบหาตัวละครตัวนี้จนได้ออโต้มา ซึ่งทุกคนก็จะพูดกันว่าแบบออโต้เหมาะมากส่วนอีกตัวละครอีกสองตัวก็คือเซกับดาริน
นี่มันโลโก้เดียวกับที่เราเจอที่บ้านสายธรรมเลยนี่หว่า
ไอเซ ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ออกแล้ว กูกำลังจะไปบ้านพี่สิงหา
จริงแล้วในหนังสือดารินเนี่ยเป็นผู้หญิง นะคะแต่ด้วยความที่เขาคู่กันแล้วเราเป็นซีรีส์วายเราก็เลยคิดว่าแบบอ่ะเราก็เลยได้คู่ของไมเคิลกับท็อป สิบ ซึ่งจริงๆแล้วก็เห็นเห็นกันมาจาก pitbabe นั่นแหละในเรื่องนี้ทั้งไมเคิลและท็อป สิบ ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแบบเยอะมาก จากไมเคิลที่อยู่ใน Pit Babe
เป็นนอตที่ร่าเริงสดใสพูดมาก
เป็นนอตเออใช่มาเรื่องนี้
ค่อนข้างจะสุขุมนิ่ง และ
เป็นนิติเวช
ตรง อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็แล้วก็เพื่อให้เหมาะสมกับตัวละครตัวนี้ก็ผมสีแดงในหนังสือเขาเขียนไว้ว่าอย่างนั้นค่ะหรือว่าในเส้นเรื่องของคู่นี้ก็จะเป็นเส้นเรื่องที่เราเติมเข้าไปให้เป็นเรื่องของแบบเส้นรักเพื่อจะช่วยบรรเทาความเครียดความน่ากลัวหรือความสยองขวัญจากเส้นเรื่องที่มันเป็นแบบฆาตกรรม
เขียนมาเลย ลีนี่เป็นตัวละครที่มาทีหลังเลย
มาสุดท้าย
คือ main cast ล็อตแรกเนี่ยตัวละครหลักๆก็จะมีแบบประมาณห้าตัวอะไรเงี้ยครับแต่พอแบบว่าเราแกะนิยายต่อไปเรื่อยๆๆๆมันจะมีตัวละครอีกเยอะมากๆอะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่อยู่ในแก๊งกวนแล้วก็จะสร้างสีสันเป็นตัวละครที่มีสีสันมากๆใช่ครับ
เขาต้องทำงานคู่กับสารวัตรสิงหาตลอดเนี่ย
แล้วก็มาลงตัวที่ที่ลี
ถามว่าแล้วสุดท้ายแล้วเราต้องการอะไร ง่ายๆนิดเดียวก็คือดูแล้วสนุกดูแล้วมีความสุขความกลัวก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งในแง่เส้นรักของพระนะหรืออะไรเงี้ยมันก็ทุกล้วนแล้วแต่มันเป็นความสุขในแต่ละรูปแบบไปแต่สุดท้ายก็คือความสุขแล้วก็ความสนุกของคนที่ได้ดูอะค่ะมันก็คือพี่ว่ามันเป็นที่สุดของคนทำงานแล้วแหละค่ะ
พี่แบ่งความคาดหวังเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นคาดหวังในตอนที่เราทำงานพี่ก็หวังว่าให้ทีมงานทำเต็มที่ให้ความเหนื่อยของทุกคนมันสู่สายตาคนดูแล้ว ทุกคนแบบชอบมัน ในมุมของคนดูพี่รู้สึกว่าคนไทยอ่ะค่อนข้างจะชอบเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับ เรื่องราวสยองขวัญ แล้วพี่ก็เชื่อว่าอันนี้แหละน่าจะตอบโจทย์
ตอนที่เราทำบทกันนะคะเราก็ต้องไปหาข้อมูลอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็พบว่าเบื้องต้นจากหนังสือที่เขียนมาค่ะจริงๆแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอย่างในหนังสือพูดถึงเรื่องของพิธีกรรมแบบบูชายัญเนี่ย
อืม
เราก็ต้องไปหาว่าบูชายัญมันคืออะไร แล้วคำว่าบูชายัญที่มาทำกันในปัจจุบันนี้มันถือว่าผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
วิธีการบูชายัญนี้เขาต้องเลือก location สถานที่ยังไงแค่คำว่าบูชายัญคำเดียว
อย่างไร
<laughs> มันมีความรู้อะไรเต็มไปหมดเลยที่ ที่เราเองก็ไม่รู้เพิ่งรู้จากการทำบทนี้แหละ เราอยากให้คนดูอ่ะได้สนุกเหมือนที่เราสนุกเพราะเวลาเข้าไปทำบทด้วยด้วยกันไปหาข้อมูลอะไรแบบนี้มันสนุกมากจริงๆก็เลยคิดว่าการมี Side Story ขึ้นมาเพื่อที่ทำให้ดู Side Story ไปด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ไปด้วยมันจะเข้าใจแล้วก็จะสนุกมากขึ้นเราก็เลยแบบอ่ะงั้นทำเป็น Side Story เกิดขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูกันนะครับ ก่อนที่จะมีแบบ อี พี หนึ่งขึ้นมาเนี่ย เราจะมี สาม อี พี ให้ได้ดูก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะได้ดูเลยครับ ทุกวันเสาร์ทาง YouTube Change สองห้าหกหนึ่ง เฮ้ย ถ้าได้ดู Side Story แล้วนะ จะทำให้คุณแบบดูซีรีส์แล้วเข้าใจแล้วก็สนุกมากขึ้นด้วย
ซีรีส์สิงสาลาตายนะคะอย่าดูคนเดียว
อันนี้เห็นด้วย อย่าดูคนเดียว ชวนคนในเพื่อนฝูงครอบครัวมาดูกันเป็นเพื่อน
อ่า ค่ะ
เผื่อแบบเวลามีอะไรจะได้มีแบบว่าคนให้เกาะ